สวัสดีครับมื้อนี้ปาดเมล่อนสีส้มมื้อนี้ตัดเมล่อนสีส้มคือจั่งบักฮุ่งเฮิมนี่แหละมาเดี๋ยวเราสิกินเบิ่งว่ามันแซ่บบ่บักพงหวานบ่หวานพะนะบักพงกินไปละสองเปียงสามเปียงมันว่าบ่หวานแซ่บพอดีเดี๋ยวสิลองกินเบิ่งฟังเสียงฟังเสียงทั้งกรอบทั้งแซ่บแตกไปได้ทำไรอื้อหือครับครับบักฮุ่งเฮิมกับว่าสุหอมแบบแซ่บนะโอ้ยเสียอืมそれははじめอือหือแซ่บครับอีหลีแซ่บอีหลีบักพงมันแนมหาอะไรเนี่ยมันสิตัดแล้วมันเสี่ยงไว้ไว้จะกินยามแลงจักเบิดนั่นล่ะแซ่บอยู่แซ่บอยู่ตอนแรกว่า ตอนแรกว่าสีส้มมันมันมันสิเหม็นเด้มันสิขิว แต่บ่ขิวแซ่บอยู่ <laughs> อืมนี่บักนี่กินหลายกว่าหมู่บักนี่เห็นมันจ่อยๆเห็นมันซัดเข้าไปแล้วหาห้องน้อยมื้อนี่แซ่บ